สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ทำกับข้าวเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะโอ้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ คุณคาวาย <laughs> สวัสดีทุกคน ขณะนี้ยายยุพินกำลัง นะคะ ไม่ ผิดนะคะ ไม่ ได้ สาวตุ้ม เฮ็ดกับข้าวแลงแป๊บนึงค่ะ อันเมนูง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆค่ะเอาไปไว้กินทำงานพรุ่งนี้เนาะ มื้ออื่นเลิกงานมาแล้วบ่มีหยังกินสาวตุ้มเอ้ยเมนูล้างตู้เย็นค่ะ ก็มีอยู่ดอกแนวกินนะมาแต่วัด <laughs> มาสิขึ้นแป๊บนึงเฮ็ดหยังกินเนาะว่าซั่นโอ้ยอันสวัสดีสาวตุ้มขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อัน ไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นหรอกค่ะ ไม่ตั้งใจจะไลฟ์เนาะ อันสิพัดอันเส้นเอียงก็บ่รู้ค่ะสาวตุ้ม เดี๋ยวยายเสียวให้เบิ่งข่อยเสียวให้เบิ่งว่ามันเป็นอันเส้นเอียงก็บ่รู้ค่ะ ขอบคุณคุณไม้เด้อค่ะไม้อ่าคุณคาวาย คุณกวายไม้อะไร ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษแล้วก็สาวตุ้มให้ดู ตอนแรกก็ว่าสิผัดอันกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ ไปสิว่าไปซื้อผัดกะหล่ำสาวตุ้มเอ้ยอันบัดนี้ก็เลยมีเส้นอันนี้ละนี่ คล้ายๆกับเส้นอันก๋วยจั๊บยวนนะคะ เคยกินอยู่ค่ะนะว่าต้มนี่มันสิแซ่บค่ะต้มใส่กระดูกหมู ต้มใส่กระดูกหมูมันก็จะอร่อยนะคะ บ่ได้จวดสาวตุ้มเอ้ยอันสาว Yupin บ่ได้จวดค่ะ เดี๋ยวสิรอ summer เมื่ออยู่ จะรอ summer มายามสาวตุ้มสองไลฟ์ แม่นอันอันคลิปหลายหลายแต่บ่ได้ตัดสาวตุ้มจักยากอีหยังข่อยเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่ผู้บ่าวอันจากไปนี่ข่อยเป็นโรคซึมเศร้าไว้ว่า เริ่มอาการจะซึมเศร้าแล้วตอนนี้นะเอออันเส้นอุดังนี่แหละ แต่ว่าข่อยอัน มี มี ตั้งแต่อันเฮ็ดอันเป็น เป็นกระดูกหมู บัดนี้น้องเขาก็เลยบอกว่ายายเอาไปผัดนะอร่อยมากว่าซั่น ข่อยก็เลยสิลองต้มเบิ่งสองห่อเหลืออีกสองห่อว่าอันเสียไปต้มอันนี้สิผัดลองเบิ่งค่ะ เส้นอูตังว่าซั่นโอ้ยเว้าคือใส่อันหมูก็บ่ยากดอกอันเนื้อเนื้อนี่ไม่ชอบเลย เมื่อวานนี้อันไปวัดอันก็เลยญาติอันปลาแดกตอนเขามาอันตำแจ่วปลาแดกตอนเขามา ไม่ค่อยอยากแต่เราก็ต้องกินเนาะ เขาบ่มักแต่เราก็ต้องกิน เอาหยังใส่ได้สาวตุ่มผัดคือผัดหมี่ผัดหยังธรรมดาเฮานี่ตินี่นะเทื่อแรกเด้นี่ ครั้งแรกที่ที่ยายจะผัดนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะแปดร้อยแปดแปดอ่ะแปดร้อยดวงตาเอา คุณน้องคุณน้องอะไรนะ คุณน้องเทยไทยในอเมริกาคุณน้องสาวคนสวยก็มาเยี่ยมพี่ Yupin เนาะ อันเฮ็ดกับข้าวแลงค่ะ วันนี้น้องสาวหมานไหมวันนี้น่ะ ไม่ได้เข้าไปดูนะวันนี้น่ะเมื่อวานก็ยังไม่ได้เข้าไปดูน้องเลยว่าน้องหมานน้องเฮงไหม น้องเชียร์เหรอชื่อชื่อเล่นน้องเชียร์เหรอพี่ได้ยินแต่ในคลิปเขาเขียนกันว่าน้องเชียร์น้องเชียร์อะไรอย่างนี้นะพี่ ไม่เป็นไร เนื้อหมูหนูชอบกินเนื้อนะคะหนูหนูไม่ชอบหนูชอบกินผัก ชอบกินผักนะคะสาวตุ้ม สาวตุ้มมักคือย่า Yupin บอมักกินผักค่ะ เดี๋ยวใส่เสื้อให้น้องก่อน น้องสาวของเราก็สวัสดีคุณตุ้มแซ่บ จะใส่เสื้อเกาะให้น้องก่อน ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมยาย Yupin ค่ะ มักแล้วล่ะสาวตุ้มเอ้ย Easy Home Easy Home Cooking Hello Easy Home Welcome to my channel. สาวตุ่มเฮ็ดจังซี่บ่ค่ะ อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ผัดเส้นอันนี้น่ะ กินเบิร์ดบ่ละข่อยสองห่อนี่สาวตุ่มก็ตาย พองขึ้นไหมเนี่ย อุ้ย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  Easy Home อันสาวตุ้ม อันน้องไอ้ น้องสาวคนสวยนี่ฝากอัน เพื่อนของไอ้ ยายหน่อย อันแล้วเป็นคนอันนั้นค่ะ แล้วเป็นคนประเทศเนี่ยกว่าสาวตุ้มประเทศอินเดียสิค่ะ อันแล้วมาหาหมูดีดีอยู่ตัวแล้วแล้วหาหมู Easy Home ยาวก็ <laughs> มาจากไหนเนาะภาษาอังกฤษ I cooking I cooking food Japan. Thank you Easy Home Cooking. สวัสดีค่ะ คุณพี่ได้อะไรทานคะ น้องนาง สวัสดีค่ะน้องนาง ขอบคุณหัวใจกดกดค่ะ พี่จะขึ้นแป๊บหนึ่งค่ะทำกับข้าวเสร็จแล้วพี่ก็จะงานพี่ยังมีเยอะอยู่ อันนี้คุณพี่ก็ไม่รู้ว่าเส้นอะไรค่ะครูสาวตุ้มแซ่บ สาวตุ้มแซ่บอันบอกว่ามันเป็นเส้นอุตังว่าอย่างนี้ค่ะ น้องนาง นี่ ดูค่ะ เส้นใหญ่ใหญ่ไม่เคยกินเลยค่ะ มีแต่ต้ม โอ้มันมันมันสีนิ่มให้ข่อยบ่ละสาวตุ้ม มันจะนิ่มให้ค่อยบ่นี่ น้องนางก็สวัสดี สวัสดีจ้า สาวตุ้มแซ่บมาสั่นแล้วก็ได้ ขอบคุณนะคะ น้องสาวอเมริกาก็บอกว่าขอสวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่นางนะคะ สาวตุ้มก็สวัสดีนาง คุณนาง <laughs> สาวตุ้มก็สวัสดีคุณนางนะคะ ป๊าดคือเส้นใหญ่โอ้แบบนี้ เอาน้ำใส่ไหมสาวตุ้มเอาน้ำใส่ไหม ใส่น้ำแล้วนะ ใส่อีกก้อน เปิดใส่ทีนี้ โอ้อุ้ยตาย อัน บอกเรื่องผัดผักนี่ข่อยก็บ่ค่อยถนัดปานใดเด้ค่ะอันนี้กินตามมีตามเกิดซื่อๆมันมีอย่างนี้ก็กินอย่างนี้เนาะ อาหารที่ยายยุพินชอบที่สุดก็คือ ผักต้ม น้ำพริกค่ะ อาหารอย่างนี้ก็กินเพื่ออยู่รอดเฉยๆนี่แหละ เอา ยาถามเฮ็ดบ่เป็นมาสั่นเล่าก็ได้โอ้ยข้อยก็บ่เคยเฮ็ดสาวตุ้มเอ้ย พูด เส้นย้าใหญ่เส้นย้าใหญ่ เด็กเส้นค่ะเด็กเส้น เอาใส่ลงไปหมดหมด เด็กเส้นค่ะเด็กเส้น ใส่ลงไปสักหน่อย ทักทายกันเด้อค่ะส สวัสดีสวัสดีคน สวัสดีคุณครึ่งบาท สวัสดีค่ะคนครึ่งบาท เป็นไผเนาะค่ะคนครึ่งบาทนี่ค่ะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ อันเขียนคอมเมนต์ไว้ให้ยายเด้อค่ะสิได้ตามไปถึกเนาะค่ะเนาะ จะได้ตามไปดูบ้านดูช่องไปเยี่ยมเยียนนะคะ ไปโลดสาวตุ้มบ่ต้องมาเฝ้าดอกเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยก็ลงแล้ว จอดไว้สั้นแล้วว่าซั่นจอดรถสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อค่ะเพราะว่ามันมันมันยามยามแลงค่ะ ยามยากแลงยากง่ายเนาะค่ะเนาะผู้ใดก็ยากคือกัน โอ้ยผัดอิหยังล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็ยากแรงยากง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ว่ากันไม่ได้ว่ากันค่ะ เฝ้าแก้แค้นมาสั่นสีอาบน้ำมาสั่นไปโลดสาวตุ่มเจ้าบ่ต้องมาเฝ้าข่อยดอก ข่อยก็บ้าๆบอๆขึ้นซื่อๆเนี่ยมันอยากของขึ้นเนาะ ของขึ้น ตอนนี้ก็ขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะไม่ได้ขึ้นนานหรอกค่ะเพราะพรุ่งนี้ก็ตื่นตีสี่ครึ่งค่ะ ไปเฮ็ดงานคือเก่าค่ะ จอดไว้ขอบคุณหลายๆค่ะสาวตุ้ม ขอบคุณนะคะน้องสาวอเมริกาขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ วันไหนที่ลงไปวันไหนที่ลงไปเสี่ยงดวงก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้เฮงๆเด้อค่ะ ปังปังรุ่นว่าซ่าบางเทื่อก็ได้ไปรุ่นน้ำเล่า พี่เข้าไปเบิ่งนี่พี่ก็รุ่นอยู่เด้มันเป็นตามันเด้ อันเมื่อก่อนไปเที่ยวเรือเนาะ โอ้ยพี่น้องข่อยลืมเอาน้ำมันพืชใส่ อันเมื่อก่อนไปเที่ยวเรือเนาะ <laughs> ลืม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 สูตรอันนี้ใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียวไม่ใส่หลายหรอกค่ะเพราะไม่ชอบน้ำมัน ตัวเองก็อ้วนอยู่แล้ว เมื่อก่อนพี่ไปไอเรือสำราญเนาะ ไปเรือสำราญเนี่ยพกแต่เหรียญไป พูดได้ไหมคะเนี่ยพูดได้บอพูดได้บอ บัตรสีว่าไป เอียงก่อสาวตุ้ม บัตรสีว่าไปย่ามแล้วกระบอมาย่ามสั้น แปลว่าหยังสาวตุ้ม หากอายบ่ฮักกะบ่ต้องหนักใจดอก สาวตุ้มเสียงยายบ่ดีแหมเสียงข่อยบ่ดีสาวตุ้มเอ้ยก็เป็นภูมิแพ้ บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีค่ะ บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีเสียงค่อยนะ โอ้โอ้ มัน มันประเทศสวีเดนน้องนางเนาะน้องนางเป็นเหมือนพี่ไหม น้องนางพี่เป็นภูมิแพ้นะไม่อยากพูดพี่ไม่อยากไลฟ์พี่ไม่อยากอะไรอะไรเลยเสียงเหมือนเป็ด แล้วก็สมองสมองนี่มันจะดึงไปหมดเลยค่ะมันจะดึงไปหมดเลย โอ้ยเส้นคือเปื่อยมุนเอแย่เถเนาะสาวตุ่มไว้แมนบ่เนาะสูตรนี่ โอ้ยเออ หากอายบ่ฮัก เวลาเวลาทำกับข้าวเนอะค่อยไม่ได้ค่อยไม่ได้ปรุงเยอะนะสาวตุ้มไม่ชอบ ใส่อะไรนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ข่อยบ่อันบ้านข่อยนะมีขวดซอสขวดซีอิ๊วนะเป็นหลายเดือน ใส่นิดนึงเนาะ เป็นหลายหลายเดือนเลยค่ะบ่บ่บ่ค่อยปรุงค่ะไม่ค่อยปรุงเท่าไหร่ กะใส่ซอสหวานนี่แทนน้ำตาลเด้อค่ะ เพราะว่าหนูไม่ชอบหวานนะคะอันนี้ไม่ชอบหวานค่ะใส่ลงไปค่ะ มักยังก็ใส่ลงไป เป็นคนไม่ชอบกินอาหารชาววังนะคะทุกคน เสร็จแล้วแหละ แซ่บบ่แซ่บก็กิน ใส่ซ้ำนี่แล้วค่ะ